สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เห็นใส่ชุดนอนเนาะกำลังจะนอนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาดื่ม calcium ก่อนจะนอนนะคะ จะได้หลับสบายด้วย เห็นแบบนี้นะคะอายุเลข4นะคะ ไม่ต้องตกใจ คำถามเราไม่ใช่สวแต่ทำไมเราดื่ม calcium อยากจะบอกเลย ได้ไปฟังความรู้ดีๆนะ จากคุณหมอแอมนะคะ คุณหมอแอมตนุพลนะ ก็ยิ่งทำให้ตกใจมากนะ ตกใจอย่างไร ตกใจว่ายิ่งเป็นมนุษย์พ่อมนุษย์แม่ให้ลูกทานนม ให้ลูกดื่มนม แต่กลับกลายเป็นว่าลูกเราไม่ได้รับ calcium ไม่ได้รับ อาจจะมีโปรตีน แต่ ไม่ได้นำ calcium ไปใช้นะคะ ต้องบอกแบบนี้ คนเราเนี่ย ที่อยู่คนละพื้นที่กันเนี่ยก็จะมีความสามารถเขาเรียกว่าเราจะมียีนที่แตกต่างกัน นะ อย่าง ฝรั่ง อย่างโซน ตะวันตก พวกเนี้ย สังเกต โอ้เขาจะกินขนมปังกินเนย กินชีส กินนมใช่ไหมคะตัวเขาก็สูงใหญ่นะเป็นไงตอนเราเด็กๆเราก็ แม่พรเนี่ยอยู่หน้าตลอดเลยอะ อยู่หน้าตลอดเลย คนหน้าคือเตี้ยถูกปะไม่เคยมีโอกาสได้อยู่หลังเลย จะเป็นเด็กที่แบบอยู่แบบที่หนึ่งที่สองเงี้ยตลอดเลยค่ะ เนี่ยแม่พรก็เข้าใจมาตลอดว่าอาจจะเพราะเราไม่ดื่มนมอ่ะคือที่บ้านก็ไม่ได้จะแบบให้กินนมเนาะกินแค่นมแม่เลิกกินนมแม่เราก็เลิกก็ไม่ได้กินนมละ ก็พอโตขึ้นมาหน่อย ประมาณม.1สิ่งที่เรารู้มาตลอดคุณครูก็ปลูกฝังเราเนาะว่ากินนมแล้วจะตัวสูงโอ้ยอัดเลยค่ะกินนมเยอะมาก ก็ไม่สูง เราก็พยายามที่จะบอกกับตัวเราเองว่าสงสัยมันจะเป็นที่พันธุกรรมแหละ เพราะว่ายายตัวเล็ก ตาตัวใหญ่ พี่ชายคนโตสูง180กว่า พี่ชายคนที่สองสูงประมาณ180เหมือนกัน แต่พ่อจะอยู่ประมาณ166เนี่ย ก็คือเป็น generation นะแล้วเราก็แปลกใจพี่เราไม่ตัวใหญ่เราไม่ตัวสูงกินนมก็แล้วอะไรก็แล้วเพิ่งมาถึงบางอ้อเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเอง ก็คือเนี่ยอย่างที่บอกว่าฟังหมอแอมตนุพลมาเนาะก็เลยรู้ว่าอ๋อ ที่ฉันไม่สูงเนี่ยมันเป็นเพราะยีนฉันเป็นคนไทย นั่นเองคุณแม่พรเป็นคนไทยนะเพราะว่าคนไทยเราเนี่ย มันจะมียีน เอาง่ายๆคือลำไส้เรา ในร่างกายเรานะไม่สามารถที่จะย่อย แลคโตสในนมได้ อันเนี้ยคุณหมอน่ะเขาได้ทำการตรวจคนไข้ของเขาอะนะตั้ง 5,000 คน แล้วก็วัดกันเลยเรื่องอีตัวเนี้ย น้ำย่อยอะไรนะแลคเตสที่ว่าย่อยแลคโตสเนี่ยในนมอ่ะในนมวัว 5,000 คน 99% ไม่มีน้ำย่อยตัวนี้ ดังนั้นการกินนมของคนไทย เราสามารถพูดได้เลยว่า เราไม่ได้รับ calcium เราไม่สามารถนำ calcium นำสารอาหารในนมไปใช้ประโยชน์ได้ เราต้องพูดแบบนี้ ดังนั้นถ้าใครที่หวังที่จะ อยากได้ calcium จากนมเพื่อบำรุงกระดูกอะไรต่างๆนะคะ บอกเลยว่าคุณคิดผิด อยากรู้ว่าเรามีน้ำย่อยอันนี้หรือเปล่า ต้องไปตรวจเท่านั้นค่ะ เพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยตรวจงานเราก็เลยไม่รู้ คุณหมอก็ได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องนี้ ทำไม คนอ้วนบ้านเรา กับอ้วนฝรั่งมันถึงแตกต่างกัน คนอ้วนฝรั่งคืออ้วนมากๆ อ้วนจริงๆ เนาะ แบบนั้น เพราะเขาก็จะ มีปัญหาในเรื่องนี้นะอ่ะย้อนกลับมา เราพูดถึงเรื่อง calcium ที่อยู่ในนม แม่พลอยไม่ได้บอกนะว่าในนมไม่มี calcium ในนมมี calcium แต่ คนไทยเราไม่มีน้ำย่อยที่จะสามารถที่จะย่อยตัวแลคโตสในน้ำนมได้ ก็เลยไม่สามารถที่จะเอา calcium ไปใช้ประโยชน์ได้ ทีนี้ calcium เนี่ย ร่างกายเรานะคะมัน จะ เราต้องกินเข้าไป เอาง่ายๆเราไม่สามารถยืม แล้วก็กิน calcium เพื่อสะสมในกระดูกของเราได้เนี่ยแล้วเนี่ยตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นเด็กๆเด็กๆที่เขา เล็กๆนะคะเขาก็ตั้งแต่1ขวบเอาง่ายๆตั้งแต่1ขวบก็คือจะสามารถที่จะสะสม calcium ได้ วันนี้กินพรุ่งนี้ไม่กินอะไรก็แล้วแต่มันก็สะสมมีการกิน calcium เข้าไป ก็จะได้รับ calcium ไปสะสมได้ แต่สำหรับผู้ใหญ่ 30 ปีแล้วไม่สามารถสะสมได้ คุณจะต้อง กิน calcium เข้าไป เพราะอย่างที่บอกคนไทยนะ ไม่มีน้ำย่อย แลคเตสเพื่อย่อยแลคโตสอันนี้ให้ได้ calcium แล้วเอาไปใช้ calcium เราถ้าเราไม่กินเข้าไป ร่างกายเราต้องการ calcium นะคะ ก็จะต้องไปดึงเอาที่กระดูกของเรา มาใช้ก่อน ยืมแล้วไม่คืน ยืมแล้วไม่คืน เพราะฉะนั้น calcium เราถูกดึงเอามาใช้ กระดูกของเราถูกดึงเอา calcium ไปใช้ นั่นหมายความว่า เราก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคกระดูก หลักๆ ก็ได้แก่พวกกระดูกบาง เป็นเยอะๆก็กระดูกพรุน อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ตรวจไม่ไปเข้าเขาเรียกมีเครื่องสำหรับตรวจกระดูกโดยเฉพาะนี่จะไม่รู้เลยว่าเรากระดูกบางหรือกระดูกพรุนนะหรือกระดูกเป็นกระดูกเสื่อมอะไรเงี้ยไม่ทราบเลยนะคะ ต้องขึ้นเครื่อง แต่ถ้าเราไม่ขึ้นเครื่องเนี้ย ไม่ได้ตรวจด้วยเครื่องนี้เราจะรู้ได้อย่างไร จริงๆมันก็จะพอ มี อาการบ่งบอกอยู่บ้าง เช่นอาจจะแบบข้อมือเล็กๆ คือถ้าไม่ล้มก็จะไม่รู้เลยว่าเรากระดูกพรุนว่าเรากระดูกบางนะคะ แต่อาการที่จะเห็นชัดเจนก็อย่างเช่น หลังค่อม คนสูงอายุสูงวัยก็จะเห็นว่าเขาหลังค่อมเยอะนั่นนะคะเป็นผลมาจากการที่ร่างกายเราขาด calcium ไม่สามารถผลิต calcium ได้แล้วไม่สามารถที่จะสะสม calcium ได้แต่ดึงเอา calcium ในกระดูกออกมาใช้ นะคะแล้วก็ส่วนสูงที่ลดลงอย่างแม่พรเนี่ยเป็นหนึ่งคนนะ ที่พบว่า ส่วนสูงลดลงหลังจากคลอดลูกทุกคนทราบใช่ไหมคะมนุษย์แม่เนี่ยลูกเขาก็ใช้กับเรากินกับเราทุกอย่างและในการสร้างกระดูกของลูก เขาก็เอา calcium จากแม่เนี่ยไปแม่พรก็จะพบว่าส่วนหลังคลอดอะส่วนสูงของแม่พรเนี่ยหายไปประมาณ2 เซนได้ประมาณนี้ประมาณ2 เซนนะคะ ก็นี่แหละจากการที่1อายุเยอะตอนมีลูกไม่สามเราก็เข้าใจว่ากินนม เราก็กินนมเยอะมากเลยแต่ช่วงแรกแม่พรแพ้แม่พรก็เริ่มมากินนมได้ประมาณช่วง 4-5 เดือนไปละ ซึ่งมารู้ตอนนี้โอ้โหเสียดายตังค์ <laughs> ไม่น่าเลย นะแต่ว่าแม่พรก็ได้กินที่เป็น calcium เสริมเข้าไปเลยนะคะเพราะฉะนั้น ต้องแนะนำแบบนี้ดังนั้น ถามว่า calcium อ่ะเรากินทุกวันอ่ะ กินจากอะไร อย่างแม่พรเองเนี่ยค่ะเป็นคนที่ไม่สะดวกเนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกทุกคนรู้ว่าแม่พรเองก็ใช้ อาหารเสริม เป็นตัวช่วยเลยนะคะเพื่อความสะดวกแต่สำหรับคนที่ไม่ได้สนใจอาหารเสริมแล้วมั่นใจว่ากินอาหารแล้วได้ แม่พรต้องบอกแบบนี้ว่า สิ่งที่ ให้ calcium ได้ก็อย่างประเทศไทยอย่างที่เราบอกว่านมวัวไม่ใช่คำตอบ เพราะเราไม่มีน้ำย่อย แลคเตสที่จะไปย่อยแลคโตสเพื่อเอา calcium ไปใช้ เรา ต้องใช้ calcium อ่ะหรือว่าร่างกายต้องใช้ calcium วันหนึ่งประมาณ 1,000 มิลลิกรัม ดังนั้นเราจะต้องทานอาหารที่มี calcium ที่ไม่ใช่นมใช่ไหมคะ นั่นก็คือผักสีเขียว เอ๊ะแล้วมันผักอะไรบ้างอ่ะฟังนะที่แม่พร ฟังมาก็จะมี ผักคะน้า ผักคะน้า1ขีด100 กรัมนะคะจะมี calcium อยู่ประมาณ200 มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นใน1วัน ถ้าต้องการ calcium ให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายก็จะต้องกินผักคะน้าทั้งหมด ครึ่งกิโลนะคะ ก็ยากนะกินผักคะน้าครึ่งกิโล หรือ ผักกระเฉด ผักกระเฉด1 กรัม100 กรัม1ขีด ให้ calcium อยู่ที่ประมาณ300 มิลลิกรัม ก็ถัวเฉลี่ยประมาณ3ขีดนิดๆตีว่า3ขีดแล้วกัน3ขีดก็คือเพียงพอกินผักกระเฉด3ขีด หรือ สะเดา มีอะไรอีกอะสะเดานี่ให้เยอะ มีอะไรอีก ยอดๆทั้งหลายเลยค่ะ มีใบยอ ใบยอเนี่ยให้ calcium เยอะ แต่เด็กก็ไม่กินนะที่พูดมานี่เด็กไม่กินเลยคะน้าผักกระเฉดใบยอ สะเดา <laughs> ลูกไม่กินแต่ว่าใบยอเนี่ย ใบยอก็ต้องปัตตานีอีก ใบยอที่อื่นร่างกายไม่สามารถนำเอา calcium ในใบยอนั้นไปใช้ได้เหมือนกับนมแหละ คือร่างกายไม่มีน้ำย่อยตัวที่เขาเรียกว่าน้ำย่อยแลคโตสก็เป็นแลคเตสเนี่ย มันก็เหมือนกันใบยอต้องใบยอปัตตานีเท่านั้นโอ้โห1 ขีดมี1,000 กว่ามิลลิกรัมอ่ะมี calcium อ่ะแต่ว่าหายากเนาะใบยอปัตตานีเราก็ไม่รู้ไอ้ใบยอที่เรากินมันมาจากไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบ้านแม่พรเนี่ยถือว่า แม่พรก็สงสารเด็กๆนะกินนมแล้วก็ช็อกไงกินนมก็ไม่ได้ calcium กินผักก็ไม่ยอมกินอีกลูกไม่ยอมกินผักพ่อแม่กินผัก แล้วมันจะได้จากอะไรอีกนอกจากผัก ก็ อย่างพวกอะไร ปลาเล็กปลาน้อยอะค่ะ ก็ได้ปลาชิ่งช่างปลาที่เขาเรียกปลาชิ่งช่างอะ ปลาที่กินได้ทั้งตัว ปลากระป๋องปลาซาดีนนะคะปลาซาดีน ก็ให้ calcium ที่เยอะ แล้วก็ กุ้งฝอย แต่กุ้งฝอยเนี่ย ส่วนใหญ่อะ ถ้าเรากินกุ้งเต้นก็มีโอกาสที่เราจะได้รับเชื้ออะไรต่างๆเข้าไปใช่ไหมเพราะมันดิบใช่ปะหรือมีพยาธิก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาไปทอดเป็นแผ่ๆหนึ่งขีด 1 ขีดก็ให้ calcium ที่เยอะ ใช้ได้เพียงพอนะคะแต่ ของทอดไงคะ คนที่ดูแลสุขภาพก็จะแบบ ไตรกลีเซอไรด์สูงมาสิ ทำยังไงดีใช่ไหมมันไม่ใช่แค่นี้เราทาน calcium เข้าไปอะค่ะ เราก็ต้องมีตัวที่พามันไปใช้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจะต้องมีวิตามินดี วิตามินดีได้จากแสงแดดอย่างที่แม่พรเคยเล่าให้ทุกคนฟังไปแล้ว ได้จากแสงแดดเขาบอกว่า แดดที่เหมาะสมนะก็อยู่ประมาณ 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าจริงๆได้ถึงบ่าย 3แต่คนไม่ออกไปตากแดดแน่นอน 7 ถึง 9 โมงเนี่ย กำลังดี ต้องตากแดดวันหนึ่งเนี่ยรวมๆกันนะคะตั้งแต่ 7 โมงถึงบ่าย 3เนี่ยให้ได้4 ชั่วโมง คุณถึงจะได้รับวิตามินดีที่เพียงพอและสามารถที่จะพา calcium ที่คุณกินเข้าไป เอาไปใช้ประโยชน์ ทำได้ไหม <laughs> แดดแรงมากนะ คนไทยไม่โดนแดดอยู่แล้ว ผู้หญิงเนี่ยถูกแดดนานก็ฝ้าขึ้น เสียตังค์อีกไปรักษาฝ้าใช่ไหมคะ มันยากจังเลย เนาะ มันยากมากๆ แล้วเราจะทำยังไงอะ30แล้วอะ สะสมก็ไม่ได้ กินอาหารสำหรับคนกินผักก็สบายหน่อย แต่สำหรับคนที่ไม่กินผัก กินกุ้งฝอยทุกวันเอาไปทอด ก็ไม่โอเค ใช่ไหม กินปลาเล็กปลาน้อย ก็ต้องกินเป็นขีดๆนะต่อครั้งนะ โอ้โห ตอนแม่พรท้องนะ แม่พรกินปลาพวกเนี้ย แต่เขาไม่ได้ เราก็กินปลาอร่อยไง กินปลาที่เขาแบบคลุก มีรสหวาน มีรสเค็ม มีใส่พริก ใส่ถั่ว ใส่ใบมะกรูด สรุปได้โซเดียมเยอะ ได้น้ำตาลเยอะ มันคือได้อย่างอื่นมาด้วย มันก็เลยสำหรับแม่พรเองก็คือไม่สะดวก แล้วลูกๆอีกอะ ลูกๆก็ไม่กินผักเลย ทีเนี้ย จะทำยังไง อย่างแม่พรเองเนี่ย ก็เนี่ย ชงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดื่มก่อนนอน 1ช้อนพูนๆเนี่ย calcium เมื่อกี้ยังพูดไม่เสร็จเลยนะ เขาบอกว่าจะต้องมีวิตามินดีใช่ป่ะ ในการพาเอา calcium ไปใช้ เพราะถ้ากินแต่ calcium เข้าไปร่างกายใช้ไม่ได้ ใช่ไหม ต้องมีวิตามินดี ต้องมีแมกนีเซียม เอาแมกนีเซียมตัวพาเลย แล้วก็มีแมงกานีส มีโบรอน ที่จะช่วยกันพาเอา calcium เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ มันต้องมีสิ่งนี้ แต่ถ้าไม่มีมันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพ มีคนถาม และที่ calcium ที่ขายกันทั่วไปในท้องตลาดล่ะ อยากบอกว่าสมัยท้องเนี่ยค่ะ งดน้ำอัดลม ถูกไหม เราก็รู้ว่ากินน้ำอัดลมแล้วมันไม่ดี มันอยากกินน่ะ จะทำยังไง คุณหมอ สั่งมาเลยค่ะ ขอเม็ดฟู calcium เม็ดฟูเลยค่ะ กินแล้วฟินมาก มันเหมือนกินน้ำเป๊ปซี่ มันซ่า ของน้ำเย็นๆนะ จริงๆสมัยแม่พรท้องน้ำเย็นก็ไม่ได้กิน แต่อาศัยว่ากินเม็ดฟู เลยต้องกินน้ำเย็น เราไม่รู้ ตอนนั้นเราไม่รู้คุณหมอก็สั่งมาให้ เราก็สั่งเอาอย่างแพงเลยเอามา โอเค อร่อยฟินมาก รสพันอ๋อ อร่อยมาก แต่หารู้ไหม ว่ามันดูดซึมได้น้อยมากๆ ประมาณ 10% อะ อันนี้เขาเรียกว่า calcium ที่เป็นแบบเม็ดฟู อีกอันนึง ก็ อีกแบบเขาเรียกอะไรฟอสเฟตเหรอจำชื่อไม่ได้นะ เพราะตัวเองไม่ได้กินอันนั้น ก็ไม่ดีก็ดูดซึมได้น้อยน้อยอยู่นะคะ calcium ที่ทำจากกระดูก ก็ไม่ดีดูดซึมได้น้อยเอาง่ายๆ ประเด็นมันไม่ใช่ว่าดูดซึมไม่ได้เยอะได้น้อยดียังไง แต่การที่มันดูดซึมได้น้อยมันไปที่ไหน นะคะมันไปที่ไหนดูดซึมได้ไปแค่ 10% นะแล้วมันไปที่ไหนล่ะอีก 90% นั้น เราก็ต้องบอกก่อนจริงๆแล้วอะค่ะ เขาบอกว่าการกิน calcium เนี่ย จะช่วย ให้ไม่เป็นมะเร็งลำไส้ จะช่วยไม่ให้เป็นมะเร็งลำไส้ แต่คนไทยไม่มีน้ำย่อย กินนมเข้าไปเลยก็ไม่มีน้ำย่อยที่จะย่อยตัวแลคโตส ก็กลายเป็นว่า ยิ่งกินมันยิ่งไปส่งเสริม ทำให้เป็น มะเร็งลำไส้ เราไม่รู้ว่าเราอะย่อยมันได้หรือเปล่าแต่เราก็กินนะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราย่อยมันไม่ได้ย่อยนมไม่ได้การกิน calcium การหวัง calcium ที่ได้จากนม จะ ไม่ มันไม่ได้อะฮะแล้วมันยิ่งจะไปทำให้ มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ด้วย ทีนี้ ต้องรู้อีกหนึ่งอย่างพอเรากินเข้าไปแล้วมันไปไหนอย่างที่บอกใช่ไหมคะ มันก็จะไปสะสมตามอวัยวะสำคัญไง ของร่างกาย ตับไตปอด ก็จะไปเจอเป็นก้อนเป็นนิ่ว แล้วก็ส่งผลให้เกิดมะเร็งได้ แม่พรก็อ๋อ ถึงบางอ้อ ถึงบางอ้อ มันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าคนไทยเราไม่มีน้ำย่อยที่จะย่อยแลคโตสเพื่อให้สามารถนำเอา calcium ไปใช้แต่คนเราไม่รู้พอไม่รู้ก็กินนมปลูกฝังกันมาว่ากินนมแล้วดีกินนมจะได้ calcium กินนมแล้วบำรุงกระดูก พอดีเป็นคนไทย มันเลย ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมแล้วกิน calcium ที่ได้จากอาหารชนิดอื่นกินผักทีละ3ขีด5ขีดครึ่งกิโล กินแต่ยอดคนเป็นเกาต์ ก็กินไม่ได้ ผักกระเฉดอย่างเงี้ยสะเดาอย่างเงี้ย ก็กินไม่ได้ใช่ไหมคะ ทำไงดีอ่ะยิ่งเด็กอ่ะลูกอ่ะไม่กินอ่ะ และแถมกินไปแล้วต้องไปตากแดดให้ได้วันละ4ชั่วโมงเพื่อให้เพียงพอ เป็นไปไม่ได้เลยคนไทยไม่ยอมโดนแดดอยู่แล้วเป็นประเทศเมืองร้อนที่ขาดวิตามินดีนะคะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆและยิ่งตอนนี้โควิดอีกนะ โควิดเนี่ย วิตามินดีไปช่วยเรื่องเสริมภูมิเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีก เท่ากับว่า แสงแดดก็ไม่โดนวิตามินดีก็ไม่ได้กินนมก็ไม่ได้ calcium กิน calcium จากอาหารก็ไม่มีอย่างอื่นกินเข้าไปแมงกานีสเอาไปกินในผักทุกอย่าง นี่นั่นนี่โอ้มันดูยากสำหรับแม่พรก็คือกินอาหารเสริม ก็เป็นวิธีที่ง่ายและสะดวก นะคะ วันหนึ่งคนเราต้องการประมาณ800ถึง 1,000 มิลลิกรัมเอา 1,000 มิลลิกรัม เอา 1,000 มิลลิกรัม กินให้ถึงนะคะสำหรับคนที่อายุ30ปีขึ้นไปนะ แล้วก็ผู้สูงวัย เนี่ยน่าสงสารถ้าไม่รู้อ่ะเราไปเยี่ยมเขาเราก็ซื้อแต่นมเนาะ เราก็ซื้อแต่นมก็ไม่แนะนำวันหลังเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเนี่ย calcium กระป๋องกระป๋องเนี่ยเอาไปฝากดีกว่า นะคะมีตัวพาเข้าไปใช้เลยแล้วก็ราคาไม่ถึงพัน800กว่าบาท กินก็ได้นานด้วย เป็นเดือน สิ่งที่เราจะต้องรู้นะว่า calcium มันหายไปจากอะไรได้บ้าง หลายคน ชอบกินน้ำอัดลมไง พอเรา calcium อ่ะเรากินเข้าไปมันไปรวมกับในน้ำอัดลมมันมีแหละฟอสฟอรัสมันก็เลยกลายไปเป็น calcium ฟอสเฟตประมาณเนี้ยจำไม่ได้ละเรียนฟิสิกส์ <laughs> เนี่ยสุดท้ายมันก็คือมันก็กลายเป็นอะไรอ่ะหินปูน ใช่ไหมที่จะไปเกาะเป็นนิ่วอ่ะที่ทำให้เป็นนิ่วอ่ะ เป็นนิ่วตามอวัยวะตามไตอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็ไม่ดีใช่ไหมคะ แล้วก็กาแฟเนี่ยถ้าคุณกิน calcium แล้วคุณเติมไปในกาแฟนี่ก็ไม่เหมาะสมที่สุด บอกเลยว่า สุดท้ายอ่ะ calcium ในกาแฟมีคาเฟอีนมันไปรวมกับ calcium เนี่ยมันก็จะกลายเป็นหินปูนก็เป็นนิ่วอีกค่ะ กาแฟวันนึงให้กินวันละ2แก้ว แค่กินกาแฟนะก็พาเอา calcium ออกจากร่างกายได้ กินกาแฟเนี่ยวันหนึ่งไม่เกิน2แก้วต่อวันแต่ถ้าเกินก็จะฉี่ออกมาแล้วมันก็จะพาเอา calcium ออกไปด้วยมันพาไปหมดก็ดีแต่ถ้ามันพาไปไม่หมดมันก็มีโอกาสเป็นนิ่วได้ คนที่สูบบุหรี่ นิโคติน ก็ไม่ถูกกันก็จะทำลาย calcium ในร่างกายด้วยทำให้กระดูกเสื่อมทำให้กระดูกไม่ดี ใช่ไหมคะยาบางชนิดด้วยนะแต่คงยาวเรื่องยาไม่เป็นไรเอาเนี่ยหลักๆก็ ไม่ดื่มงดน้ำอัดลมดื่มให้น้อยนะคะแล้วก็อย่ามาทาน calcium ร่วมกับกาแฟอย่ากินกาแฟเยอะไม่สูบบุหรี่ก็ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ โอเคนะคะวันนี้ นะฝากเรื่องนี้นะคะ ไม่ไลฟ์เพราะไลฟ์เหมือนสัญญาณขาดหายก็ขออัดเป็นคลิปแบบนี้เลยเนี่ยชุดก็เป็นชุดนอนพร้อมจะนอนเดี๋ยวดื่ม calcium แล้วก็จะ ไปนอนแล้วนะคะ calcium มี ดื่มหลังอาหารหรือว่าก่อนนอนจริงๆก่อนนอนก็จะดีนะคะใส่นมพร้อมกับนมก็ได้ ถ้าสำหรับบางคนแบบอาจจะไม่ถูกใจเรื่องกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำแต่ บางคนก็ใส่น้ำผลไม้นะก็ได้แต่แค่ว่ามันก็หวานอะนมก็เป็นนมรสจืดแต่สุดท้ายเนี่ยพอเราคุยกันเรื่องกินนมแล้วไม่ได้ calcium เนี่ย ก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนผสมนมกินเข้าไปนะเพราะมันยิ่งไปทำให้กระตุ้นในเรื่องของการเกิดมะเร็งในอวัยวะ ต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากเอาไว้นะ ก็ดูเลือกหาซื้อเอาที่เหมาะที่ควรนะคะรู้กันแล้วว่า calcium ตัวเดียวโดดๆไม่ได้ตัวนี้ดูดซึมได้ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเป็น calcium คีเลตนะคะ เป็น calcium คีเลตนะ ลองไปศึกษา calcium มี 3 แบบนะ และอันนี้ดูดซึมได้มากกว่า 80% มากที่สุด มากที่สุดแล้ว แล้วมันไม่ใช่ยานะคะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้ดูจากรูปเนี่ย โอ้ย มาจากอะไรเนี่ยแอปเปิลอะไรสารพัดเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าให้กิน calcium ที่ผลิตจากพืช ถ้าใครถามว่า calcium อะไรดีให้ผลิตจากพืช แล้วก็อยู่ในรูปที่ในพืชจะดูดซึมได้เยอะนะคะ พวกพืชผลิตจากกระดูกสัตว์ก็ให้งดไปก่อน โอเค ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ กลางวันสู้รบปรบมือกับการเรียนออนไลน์ของลูกมาแล้ว วันนี้พักผ่อนดื่ม calcium แล้วจะหลับสบาย หลับลึก เพราะ calcium ทำให้เราหลับดีนะคะ โอเค วันนี้แม่พรบ๊ายบายก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนเลย ห่างไกลโควิดด้วยนะคะ ในนี้มีวิตามินดีแล้ว ห่างไกลโควิดด้วย เสริมภูมิเสริมภูมินอนไวๆนะคะ 8-10 ชั่วโมงช่วยคุณได้อีก ฝากไว้และบ๊ายบายจริงๆแล้ว